อันนี้เอมมี่ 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 เอมมี่ เอมมี่ เอิ้นก็มาแล้วเด้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้รู้จักชื่อค่ะ 43 มื้อค่ะ คนนี้เอมมี่ค่ะ สวัสดีแฟนคลับก่อนเร็ว คนนี้เอมมี่จ้า <laughs> อันนี้มัวแต่กิน อันนี้ อันนี้ เอมมี่ โอ้โห ไม่สนใจเราเลย มัวแต่กินนะ คนนี้นะ นะคะ นี่ <laughs> มัวแต่กินไม่สนใจเราเลย อันนี้ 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 นี่ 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 อันนี้ อันนี้ นี่ อันนี้ <laughs> ตุตะ ตุตะ <laughs> สวัสดีค่ะ เหมือนคนละไซส์เลยค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้า <laughs> ออกมาใหม่ๆ นั่น เอมมี่ใหญ่กว่าจ้า บัดทีนี้มาเจอช่วงนี้นี่กินเก่งคัก แอนนี่เลยโตใหญ่กว่าเลยจ้ะ กับแอนนี่เป็นขนยาวนำเนาะค่ะ แอนนี่ แอนนี่ มาลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อีกหนึ่งหน่วยหลับนะคะ อีกหนึ่งหน่วยหลับ เลยได้เจอแต่สองสาวค่ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งให้แน่ด้วยจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ